สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ทุกครั้งที่เราก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ช่วงเทศกาลแบบนี้ช่วงเวลาแบบนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนหลาย ๆ คนเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลือกที่จะสร้างความตั้งใจอะไรบางอย่างให้ชีวิตดีกว่าเดิม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับรายการเจาะใจขอเอาใจช่วยให้ท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านผู้ชมตั้งใจไว้ครับ เนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้ยังคงเป็นการรวบรวมเนื้อหาดีๆจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านพ้นมานะครับด้วยความตั้งใจว่าทุกเนื้อหาที่เราเลือกมาฝากท่านผู้ชมนั้น จะทำให้ท่านผู้ชมมีแรงบันดาลใจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดีกว่าปีที่ผ่านมาครับ ความรักที่เคยห่างเหินกันไป ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันแม่กับลูกได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เพิ่งรู้ว่าอ๋อไม่ได้อยู่กับแม่มานานมากเลยเหรอคะ
นานมาก เราไม่อยากอยู่อเมริกา แล้วก็แม่ก็ไม่อยากจะกลับมาเมืองไทย
และแม่ คราวนี้วันหนึ่งมันมีอะไรเกิดขึ้น
สักกี่ปีหกปีเนาะ
หกปีได้
ตอนแม่ใกล้ๆหกสิบแล้วนี่นะคะ คือแม่เขาบอกพูดว่าปวดหัว แต่เดินเซบางทีก็ล้มปั้ง
พูดไม่ชัดเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
มือก็เริ่มสั่น
เขาไม่กล้าบอกมากบอกว่านี่เป็น spinobellum ataxia
สปาย
สไตเลียสมองฟอนะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือ ตอนนี้คุณกลับมาเป็น แม่ผู้ดูแล
ผู้ดูแล เขากลับไปเป็นเด็กแล้วกลับไปเป็นผู้ใหญ่เราต้องดูแลเขาเมื่อตอนนี้คือเรากลับมาป้อนข้าวเขา อาบน้ำให้เขาสระผมให้เขา หาเสื้อผ้าให้เขา
เห็นบอกขนาดไม่สบายยังเก่งแบบไปไหนได้เองไปออกไปเองอะไรเงี้ยไปไหนมาไหนเอง มีไหมครับแม่
ก็ ลองดูนะ
ไปไหนจ๊ะแม่
ไปที่ nursing home
แม่แม่จะไปหาที่พักเองเหรอ
ไม่ อะ จะลอง
เอาไม่อยู่กับเขาอะ
ก็เขาเรียกอะไรไปตามฤทธิ์ตามเดช
ไปตามฤทธิ์ตามเดชตอนนั้นแบบเบื่ออยากไปอยู่เอง
ค่ะ
แล้วฮะ
ไปอยู่เร็ว
เอาแม่เอาเสื้อผ้าไปอยู่เลยเหรอ
ฮะ
ไอ้นี่ไม่ใช่ไปเที่ยวแล้วนะนี่คือ
ไปเลย
หนีออกจากบ้าน
หนีเลยค่ะ
มี
อยู่นานแค่ไหนจ๊ะ
เดือนกว่ากับสองเดือน
เดือนกว่า
ก็อยากอยู่คนเดียวแต่ไปดู ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด
อะไรมันไม่ดียังไงที่ nursing home ก็ดีที่เขามีผู้ดูแล
เออเขาไม่มี parking lot
ไม่มี parking lot ที่จอดรถ
ค่ะ
อะไรอีก
แล้วที่หนีไฟก็ไม่มี
ที่หนีไฟก็ไม่มี
แม่อยู่ชั้นห้า
แม่แม่อยู่ชั้นห้าไม่มีที่หนีไฟให้แม่
เขาคิดก่อนไว้แบบถ้าไฟ
อ๋อแม่ตรวจก่อนที่จอดรถยังไงระบบการหนีไฟเป็นไงตามแบบ engineer วิศวกรอย่างเราจะไปอยู่ไหนต้องตรวจแล้วอะไรครับสปริงเกอร์
เป็นวิศวะไหม
smoke detector
เราจับ
เขาโอเคไหม
เราจะไม่มีเลย
ราวจับไม่มีอ๋อ
อืม เอาเจ้าของมาแบบนั่งนั่งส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 ั่ง
จริงเหรอ
จนแบบ หมอ <laughs> โอ้ my god ตายแล้วเจ้า
เจ้าของบอกว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปลอมมา เจ้าหน้าที่ปลอมเป็นคนแก่มาอยู่เว้ยเฮ้ย คุณเคยคิดว่ามันเสียอย่างแม่ป่วยแต่ได้อย่างคือเราได้อยู่ด้วยกัน
เราไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า วันนี้เป็นวันจะมีวันต่อไปหรือเปล่า โอกาสที่เราห่างไป
อืม
ยี่สิบ กว่าปี เกือบ ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่เข้ามหาลัยคือไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว ตอนที่เขาไม่สบายขึ้นมาเสร็จ แล้วก็ทำให้เรา เข้าใจตัวเองมากขึ้น ต้องใจเย็นมากขึ้น ต้องเห็นเขามากขึ้น
ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีข้อดีอยู่ในตัวอย่างน้อยหนึ่งอย่างหามันให้เจอแล้วก็ผลักดันให้ความสามารถเราออกมาให้เต็มที่นะครับใช้ทุกวันให้มีค่าประหนึ่งว่ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณนะครับทุ่มเท กับความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็ตั้งใจแล้ววันหนึ่งที่คุณรู้มากกว่านะครับควรจะบอกต่อกับรุ่นน้องรุ่นคนรุ่นต่อๆไปนะครับความรู้ไม่ควรเป็นความลับนะครับขอบคุณนะครับ
คุณวีรยุทธ์เนี่ยถ้าถ้าเรามองหน้าเฮ้ยจะเป็นดาราไหมจะเป็นอะไรไม่ใช่ต้องต้องคนในแวดวงโฆษณาจึงจะรู้จักแน่ๆเอางานที่คิดว่าพวกเราน่าจะรู้จักไล่มาเลยฮะมีอะไรกันบ้าง
เอ่อ ผมทำตั้งแต่มนุษย์ตะกั่วนะครับก็อดซิลล่า
อ่า
นะครับแล้วก็
ปตทนู่นใช่ไหม
ครับอเม้งปอปาหารสองนะครับแล้วก็หนอนชินเมโจไดนะฮะครับผมเป็นลูกชาวไร่จาก
ศิลา อ่าอาเมง อ่าฮะ
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเข้ามาในกรุงเทพด้วยกระเป๋าใบเดียวโจทย์ของเราคือผมอยากเรียนสายอาชีพเพื่อว่าเราจะได้ทำงานให้เร็วที่สุดจุดพลิกของผมจริงๆคือการไปฝึกงานเราเรียนแค่ปวสนะครับ
อ่า
ขณะที่เด็กฝึกงานส่วนใหญ่
ปริญญาตรี
มาจากปริญญาตรีและมหาลัยดังๆทั้งนั้น
อืม อ่า แล้วยังไง
อันนั้นเนี่ยมันช่วยตบหน้าเราให้ตื่นจากภวังค์ว่าเฮ้ยถ้าเราเราเรียนแบบรอวันตายเนี่ยไม่ได้ในยุคที่ผม ไต่เต้าการทำงานอ่ะมันเป็นช่วงของการเรียนรู้
อืม
เพราะฉะนั้นความอดทนเราเยอะมากผมเป็นมวยรองพี่ผมต้องแลกมาด้วยความขยันอย่างเดียวทุกครั้งที่ เจอทางแยกผมจะถามตัวเองนิดเดียวพี่ว่าเฮ้ยอยากไปป่ะอยากไปผมไปเลย เพราะข้อแม้น้อย
อ๋อเพราะเราเป็น
ต้นทุนก็ต่ำต้นทุนต่ำเต็มที่ทำไม่ได้ผมก็กลับไปทำไร่กับแม่ไปอยู่ก็คิดอยู่อย่างเงี้ยคือผมเป็นคนแบบ
อ่า
เอ่อทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตพี่ผมผมผมตีฟูมันเรียกว่า
เต็มที่
เต็มที่เต็มที่
ถ้าเราอยู่ในหมู่ของคนที่ รอบต่ำเช่นขี้เกียจก็เรามีเพื่อนอยู่สี่คนขี้เกียจเหมือนกันทุกคนเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเราผิดปกติ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าโลกมันหมุนด้วยอัตราความเร็วเท่านี้แต่ถ้าเรามีโลกทัศน์ที่กว้างจริงเราหันไปดูจริงๆว่าคนทำงานจริงๆเขาทำแบบไหนเขาทำถึงขั้นไหนเขาทุ่มเทขนาดไหนเราจึงจะรู้ว่าโอ้โหรอบเราต่ำมากไม่มีทาง ไม่มีทางจะอยู่ในวงจรเดียวกับเขาได้เลย
ผมคิดว่าทุกคนต่างมีดีของตัวเองนะพี่หามันให้เจอและจะดีมากถ้าเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้กับงาน สมมตินะครับผมยกตัวอย่างแค่ครอบครัวผมพี่ชายผม happy มากกับการที่ได้ทำไร่ก็อันนั้นก็
ปลูกพืชปลูกผักไป
เอออะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยทำชีวิตมันสั้นเกินไปที่เราจะไปทำอะไรที่มันไม่ชอบนะครับผมว่าหาอะไรที่เราแล้วก็อย่าให้คนรอบข้างมากดดันเรามากเกินไปเพื่อนโอ้โหอย่างนั้นโอ้ยหมู่บ้านปรารถนาดีมากันเต็มโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยดูสิเพื่อนเขาได้โอ้ยเงินเดือนโอ้ยช่างเขาช่างเขา มุ่งมั่นในสิ่งที่เราเป็นนะครับผมไม่ใช่ คนที่ vision ไกลว่าเฮ้ยโอ้โหห้าปีจะไปอยู่ตรงนั้นไม่ไม่เราทำวันนี้ให้ดีทำวันนี้ให้ดีแล้วโอกาสมันจะมาเคาะหาเราเอง
อืม เป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นบุคคลที่อยู่ในหลายๆสถานการณ์ที่ เลวร้ายที่สุดของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปีสี่สาม สี่สี่ สี่ห้าเริ่มมีสถานการณ์ใบไม้ร่วงเริ่มมีการยิงเจ้าหน้าที่โจมตีจุดตรวจ นายถามว่าพร้อมที่จะไประแงะไหมผมบอกพร้อมครับผมก็เป็นผู้กำกับระแงะเลยเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าไม่ใช่เราแล้วใครระหว่างที่เจ้าหน้าที่หลายส่วนก็กำลังรออยู่ผมก็เข้าไปกับชุดเก็บกู้ ลงไปก็เหยียบกับระเบิดเลยหมอก็บอกว่าตัดขาไปแล้วมือกำลังรักษาไว้ก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมรู้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรกหนึ่งผมเลือกมาที่จะมาเป็นผมผมเลือกที่จะไปปฏิบัติหน้าที่แบบนี้แล้วก็เสี่ยงแบบนี้ คือครั้งแรกคิดว่าตายนะครับ
ถึงวันนี้สภาพร่างกายเป็นอย่างไรครับผ่านมาหกปี
ก็ฟื้นฟูขึ้นมาเรื่อยครับ
ครับ
ร่างกายมันก็รับได้กับวัสดุขาเทียมสิ่งต่างๆซึ่ง จากที่ควรจะขาดหายไปอย่างเช่นมือซ้ายก็ ในสภาพที่เกือบจะต้องถูกตัดนะครับแต่คุณหมอโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็ได้พยายามใช้ความรู้ทางด้านสมัยใหม่ต่อกระดูกเอาไว้ให้ได้นะครับดินระเบิด
นี่คือผิวหนังที่ถูกสร้างขึ้นถูกทำลายไปหมดเลย
ทำลาย ถูกทำลาย ครับ
แล้วใช้ผิวหนังเทียมเข้ามาปะ
เทียม ใช่ครับ
ตรงนี้จะเราจะเห็นจุดสีเขียวๆเหมือนคนสักเป็นจุดๆๆๆเต็มทั้งแขนเลยอันนี้คือ
ดินระเบิด
เอาออกไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
แขนแขนนี้แขนนี้ถูกทำลายกระดูกข้อมือแตก
หักสลายหมดเลยเหรอครับ
เนื้อหลังมือแหลกละเอียดนะครับคุณหมอก็ได้ทำ skin graft โดยเอาเนื้อที่สะโพก
มาแปะ
มาปลูกถ่ายนะครับแล้วก็ตัด
มาปลูกถ่ายครับ
แขนออกไปสักประมาณนิ้วเศษ
อ๋อแขนจะสั้นกว่าข้างปกติ
สั้นกว่า สั้นกว่าครับ
แต่แขนซ้ายไม่ใช่แขนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดของร่างกาย
ครับ
ส่วนที่หนักหนาที่สุดคือ
ขาซ้าย
ขาซ้าย
ขาซ้ายขาดใต้เข่าครับ
ก็คือขณะนี้ท่านใส่ขาเทียมด้านด้านขาซ้ายใต้เข่าลงไปใช่ไหมฮะ
ขาเทียมครับ ครับ ครับ
ขาขวาล่ะครับ
ขาขวาก็ถูกทำลายเยอะครับกระดูกหน้าแข้งก็หายไปประมาณ หายไปประมาณสักสี่นิ้วฮะ
กล้ามเนื้อที่น่องตรงนี้ไม่มีแหว่งไป
ครับถูกทำลายหมด
สองสองจุดใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ท่านเจอคนอื่นที่ท้อแท้เสียใจบ้างไหมครับอยู่โรงพยาบาลผมว่าต้องเห็นนะ
มีครับมีครับ เอ่อหลังจากนั้นก็มีคนมีนายตำรวจถูกระเบิดบ้างทหารถูกระเบิดบ้างก็ ก็บอกให้ลูกน้องอุ้มผมใส่รถเข็นครับแล้วก็ไปเยี่ยมครับ ไปเยี่ยมแล้วก็ไปปลอบขวัญกันนะครับบางคนก็จิตตกครับ
เดี๋ยวคนไปปอบเขานี่ตัวเองก็ขาขาด
ก็ไปอย่างนี้ฮะก็ไปทางนี้ฮะ บางคนก็จิตตกก็ต้องไปบอกเขาเตือนสติเขาว่าเออเราเป็นนักรบนะ เป็นนักรบเหมือนกับบรรพบุรุษของเรา บรรพบุรุษเราเนี่ยปกป้องชาติบ้านเมืองไว้ด้วยเลือด แล้วก็ชีวิต เรายังไม่เสียชีวิตเสียแค่เลือดเนื้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของเราที่จะทำตามรอยบรรพบุรุษเราที่ปกป้องบ้านเมืองไว้ให้กับชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเราเป็นนักรบ เป็นประวัติศาสตร์ของชาติครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้ให้มีกำลังใจต่อสู้แล้วให้หายให้เร็วครับ แล้วถ้าพร้อม เราไปทำงานต่อครับ
กลับไปอีก
กลับไปดูว่าสิ่งที่เราทำเราทำไปเพื่ออะไรครับ อย่างที่เราเคยปฏิญาณไว้นะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองนะแผ่นดิน ใช้คำว่าใช้เลือดทาแผ่นดินครับ ผมเนี่ยได้บอกไว้เลยว่าในประวัติศาสตร์จารึกไว้แล้วว่าผมเอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยแล้วก็พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นผมไม่เสียใจอะไรเลยทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เสียใจอะไร และยังดีใจสิที่เรายังได้ทำงานต่อ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเลือดผมหมดตั้งแต่บนฮอแล้วเลือดสองถุงหมดเลย แล้วผมฟื้นขึ้นมาโดยเลือดของพี่น้องประชาชนเนี่ยที่มาบริจาคให้ผม เพราะประชาชนต้องการให้เลือดผมเพื่อให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อในการทำงานเพราะฉะนั้นผมไม่ทรยศ
ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวของศรัทธาที่เปลี่ยนชีวิตของแขกรับเชิญจำนวนหนึ่งให้กล้าคิดกล้าทำและก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โลกมุสลิมที่เดินไม่ถูกตามหลักศาสนามีดนตรี แต่ถ้าเอาให้ถูกไม่มี เราเกิดมาทำไมท่านิกจะมาแล้ว มันมีมากกว่าการที่มีชีวิตในบนโลกนี้สำหรับอิสลาม มันมีชีวิตหลังจากนั้น
พระเจ้าอยู่หัวคือ คือ role model ครับคือไอดอลของผมจริงๆคือ คือผมผมรู้สึกว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งครับพี่ดูว่าท่านทำ ทรงงานหนักมามากกว่าหกสิบปีเนี่ยท่านทำได้ยังไง
เกิดมาชาติหนึ่งนะมันน่าจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เพราะบางคนก็คือทำไม่ดีมาเยอะทำไม่ดีมาเยอะนะคุณก็เกิดมาทำไม่ดีอย่างเดียวอย่างเดียวนะลูกชายตัวจริงถึงแรงก็ทำอย่างหนึ่งได้ก็น่าจะทำอีกอย่างหนึ่งได้